ในภาคอีสานเป็นหนึ่งนะครับจำไว้เลยทำไมถึงบอกว่าเป็นหนึ่ง หนึ่งทีมข่าวที่มีศักยภาพและก่อตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มอันหนึ่งอันเดียว คือภาคอีสานทีมสุรินทร์นิวส์
ค่ะ ส่วนกรรมการตำแหน่งอื่น ๆ ตามความเหมาะสม ซึ่งคณะกรรมการเห็นสมควรกำหนดให้มีขึ้น โดยมีจำนวนเมื่อรวมกับตำแหน่งกรรมการตามข้างต้นแล้วจะ
จ่ายเงินเยอะ จ่ายเงินเยอะ สามไว้ตรงนี้
เอา อ่านนะพี่ไม่อยาก
เบอร์สอง เบอร์สองนั่นนี่เบอร์สองเดี๋ยวสิว่าขี่ตัวกัน
ลายมือนี้ลายมือ
เอาลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้น เบอร์ อันนี้เบอร์หนึ่งเด้อว่าได้ขี่ตัวกัน เบอร์หนึ่งเอ้ยโอ้สูสีอีหลีสูสีอีหลี โอ้ยสูสี สูสีโอ้ทำไมมวยมันชกสูสีเนี่ย
อะไรได้ดิบอกที่ให้อะไรได้ดิ
พี่ยอดเบอร์ไหนพี่ยอด
เบอร์สาม
เบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งทำไมไม่มีเลยเบอร์หนึ่งทำไมไม่มีเนี่ยเขาชอบเบอร์หนึ่งกันได้ไงเนี่ย
เพราะว่าเบอร์เบอร์หนึ่งเลือกเบอร์สาม
ต่อไปต่อไปเบอร์ สาม เบอร์ หนึ่งครับ
เดี๋ยวให้เขาดูหน่อยนะครับว่าเราโกหก
ถ้านับแล้วจะนับอีกเด้อ
เบอร์หนึ่ง
เขาถ่ายคลิปไว้อยู่นะ พวกนี้อย่าล็อกเลขนะ
เบอร์สามครับผมโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสี่กับห้าสี่กับห้า
สูสีสูสี
ต่อไปเบอร์
สองครับเบอร์สองนี่แหละครับ
ไป
อ้าวงานนี้มีเฮ
ญาติเยอะญาติเยอะญาติเยอะ
ต่อไปเบอร์
เบอร์
เบอร์เบอร์
เบอร์
เบอร์อุ
เบอร์อุเบอร์สามครับผม
บัตรเสียบัตรเสียครับบัตรเสียครับ บัตรเสียครับ ผมให้เขียนหนึ่งสองสามอันนี้บัตรเสียครับ ไหนลายมือลายมือใครยอมรับไหม
โอ้ยมันเสียก็แล้วมันเสียแล้วก็แล้วไปจะไปตามหาทำไมโอ้
ไม่เป็นไร ไม่บัตรเสีย
เสียไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสียมาได้ได้เอานับนับ
เอาพี่จอดเปิดดิ เบอร์เบอร์ไหนพี่ เบอร์
เบอร์สองทำไม่ได้หก
เบอร์สองตอนนี้กำลังกดกำลังกดชื่อเสียงอยู่ครับกำลังกดสื่อเสียง
เบอร์สองทำไม่ได้หกทำไม่ได้หกคะแนน
เบอร์สามครับผมเย้
โกงหรือเปล่า
ใครโกงวะมีโกงด้วย
สามครับต้องต้องเอกสารครับผ่านมาแล้วต้องเป็นอย่างนี้
ดูกูสี่เหลี่ยมกูซอยถึงแบบนี้เนาะ
ผู้สมัครทั้งสาม
ผู้สมัครทั้งสามท่าน เบอร์หนึ่งคุณสมุทร ได้รับไปจากแฟนตัวเองสองคะแนน เบอร์สอง พิทิศพันธ์ได้ไปจาก เอฟ ซี ของตัวเองหกคะแนน
มาหกคนครับมาหกคนครบครับ กลับบ้านได้
เบอร์สาม ขาดบ้านเตะเห็ด ไปสิบคะแนน
เอาเอา
ขอบคุณ กองเฉลยด้วยนะขอบคุณกองเฉลยจากช่องซับอีสานแล้วก็สำลีคนดีมีใจแล้วก็ขอบคุณพี่ชัดชัยด้วยนะฮะณวินาทีนี้เรารู้แล้วนะครับสำหรับการ เดินหน้าขับเคลื่อนในส่วนของสมาคมสุรินทร์นิวครับตอนนี้ขอเชิญ ว่าที่นายกสมาคมครับคุณพี่อุนะครับแล้วก็อุปนายกทั้งสองท่านมาข้างหน้าเลยนะครับจะได้เลือกคณะกรรมการคณะทำงานต่อครับ
จำนวนสมาชิก สิบแปด คนนะคะวันนี้ สิบแปด แล้วก็ได้รับการยอมรับจากสมาชิกก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับการที่ให้เป็นนายกสมาคมสุรินทร์นิวค่ะก็ สัญญาว่าจะขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านอุปนายกคนที่หนึ่ง
ครับก็ขอบคุณนะครับ คะแนนเสียงที่ให้ไม่เป็นไรนะครับก็เราเงินน้อยนะ เงินเยอะนะครับ เงินมาจากรายที่นะครับถูกต้องแล้วเลือกถูกต้องแล้วครับเพราะว่ามีเงินที่มาช่วยสมาคมเราเยอะได้ด้วยนะครับเราจัดงานที่ไหน ผู้สามารถสนับสนุนได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับ
อุปนายกอีกท่านหนึ่ง
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับสองร้อยคะแนนนะครับที่ให้มากมายครับผมขอบคุณครับ
เชิญที่โต๊ะเลยครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเชิญต่อไป